สวัสดีลูกค้าร้านเพชรพลอยมีสุวรรณทุกท่านนะครับสำหรับใน อี พี วันนี้มีสินค้าสวยๆสิบกว่ารายการมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันนะฮะใน อี พี นี้ก็จะมีแค่แบบละหนึ่งชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมพี่ๆท่านใดที่สนใจชิ้นไหนก็สามารถดูรายละเอียดชิ้นงานบนหน้าจอนี้กับราคาที่ผมจะมาจัดโปรโมชั่นในคลิปนี้กันได้เลยนะครับครับพร้อมกันแล้วเราไปชมรายละเอียดแต่ละชิ้นกันเลยครับ เรามาเริ่มรายการแรกกันที่งานใบ cer กันก่อนนะครับผมวงนี้เป็นแหวนพลอยบุษราคำนะครับผมมาพร้อมใบ cer จากสถาบัน เอส จี แอล นะฮะ ในใบ cer นี้ก็ได้ระบุเป็น Natural Sapphire นะครับผมเป็นพลอยธรรมชาตินะฮะแล้วก็สีเป็นสีส้มอมเหลืองนะครับผมแล้วก็แหล่งที่มาของพลอยเป็นพลอยศรีลังกานะฮะหรือที่เราเรียกเป็นพลอยซีลอนนั่นเองนะครับในใบนี้ก็ได้ระบุการ cutting ขนาดนะครับผมแล้วก็ตรงคอมเมนต์จะเขียนว่า H ก็คือเป็นพลอยเผานะครับผมวงนี้ก็ถือว่าเป็นพลอยที่ผ่านการตรวจเช็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ setting ของเขาก็ถือว่าเป็น setting ที่มีความสวยงามและก็มีความหรูหราในดีไซน์เลยนะครับผมโดยดีไซน์เขาจะล้อมรอบด้วยเพชรสองชั้นนะครับผมแล้วก็ยังประดับบาข้างด้วยเพชรเช่นเดียวกันนะครับผมสวยงามเลยนะฮะสีพลอยนะครับผมเป็นเหลืองอมส้มนะครับผมจัดว่าเป็นสีดีและก็สีสวยด้วยนะครับวงนี้เขาจะล้อมรอบด้วยเพชรทั้งหมดหนึ่งกะรัตกับสองตังนะครับผมสวยงามเลยนะฮะ setting โดยรวมก็ถือว่าเป็น setting ที่เน้นความสวยงามและก็ได้ความหรูหราไปด้วยนะครับวงนี้เป็นตัวเรือนทอง สิบแปด เค นะครับผมน้ำหนัก เจ็ดจุดสาม กรัมนะครับขนาดแหวนมาด้วยไซส์ห้าสิบนะครับผมพี่ๆท่านใดที่สนใจชิ้นงานก็สามารถแจ้งปรับไซส์กันได้นะครับเวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับ พลอยบุษราคำก็ถือว่าเป็นพลอยอยู่ในตระกูล sapphire พลอยเนื้อแข็งเช่นเดียวกันนะฮะ หน้ากว้างของหน้าแหวนวงนี้ก็ประมาณเกือบสองเซนติเมตรนะครับผมจัดว่าเป็นแหวนที่ใส่สวยงามใส่เด่นๆกันได้เลยนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถแคปรูปพร้อมราคาโปรที่อยู่บนหน้าจอนี้ทักถามร้านเพชรพลอยมีสุวรรณของเรากันได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมมาดูแหวนทรงมาคีกันบ้างนะครับผมทรงนี้จัดว่าเป็นทรงที่มีความสวยงามและก็มีความคลาสสิกนะฮะดีไซน์ setting โดยรวมเขาจะเป็นทรงโปร่งๆนะครับผมดีไซน์ทรงนี้ก็สามารถใส่ติดนิ้วได้นะครับผมวงนี้เป็นพลอยทับทิมทรงรีเจรไนนะฮะล้อมรอบด้วยเพชรทั้งหมดสามสิบแปดเม็ดน้ำหนักเพชรรวมสี่สิบตังค์ด้วยกันนะครับดีไซน์โดยรวมก็เป็นทรงแบบนี้นะครับผมจะออกเป็นทรงหน้ากว้างนะครับนะฮะก้านแหวนเขาจะเสมอกันรอบวงนะครับผมตัวเรือนแหวนเป็นทอง สิบแปด เค นะฮะน้ำหนัก สี่จุดหก กรัมนะครับขนาดแหวนมาด้วยไซส์เป็นไซส์ห้าสิบสองนะครับ เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็สวยงามเต็มข้อนิ้วแบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบงานทรงนี้นะครับผมก็สามารถดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับขนาดความกว้างของหน้าแหวนก็ประมาณสองเซนติเมตรกว่าๆนะครับถือว่าเป็นขนาดใส่สวยกันเลยนะครับท่านใดที่สนใจก็ลองพิจารณาชิ้นงานกับราคาโปรกันได้เลยครับ ต่อไปเรามาดูงานทรงไขว้กันบ้างนะครับผมทรงนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ได้ดีไซน์แล้วก็ได้ความสวยงามหรูหรานะฮะเป็น setting แหวนที่เน้นใส่เต็มหน้านิ้วเลยนะครับซึ่งวงนี้จะมีพลอยหยกแล้วก็เป็นพลอยทับทิมนะฮะทั้งสองจะเป็นทรงรีหลังเบี้ยทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วก็ดีไซน์ของเขาก็จะเป็นทรงไขว้กันแบบนี้นะฮะจะประดับด้วยเพชรทั้งหมดหนึ่งกะรัตหกสิบเจ็ดตังค์นะครับผมเนี่ยสวยงามเลยนะครับผมดีไซน์โดยรวมก็ออกเป็นทรงหน้ากว้างแบบนี้เลยนะครับในส่วนของก้านแหวนจะเรียวลงอยู่เล็กน้อยนะฮะวงนี้เป็นตัวเรือนทอง สิบแปด เค นะครับผมน้ำหนักรวม เก้าจุดแปด กรัมนะครับขนาดแหวนมาด้วยไซส์ห้าสิบสามนะครับผม เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็ถือว่าเต็มหน้านิ้วสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าได้ setting ดีแล้วก็มีความสวยงามได้ความหรูหราไปในตัวเลยนะครับ ขนาดหน้ากว้างของหน้าแหวนวงนี้ก็เกือบสามเซนติเมตรเลยนะครับผมถือว่าเป็นแหวนที่ใส่สวยงามใส่โดดเด่นกันได้เลยนะครับผมใครที่ชอบงานดีไซน์ทรงไขว้กันวงนี้จะเป็นพลอยหยกและก็พลอยทับทิมนะครับผมก็สามารถแคปรูปพร้อมราคาโปรทักถามร้านเพชรพลอยมิสุวรรณของเรากันได้เลยนะครับวงต่อไปนะครับผมวงนี้เป็นแหวนที่ได้ความน่ารักในดีไซน์เลยนะครับผม setting แหวนเขาก็ออกเป็นทรงไขว้กันเช่นเดียวกันนะฮะซึ่งเป็นพลอยไพลินและก็พลอยทับทิมนะครับผมทั้งคู่ก็ถูกจัดอยู่ในตระกูลพลอยเนื้อแข็งนะครับแล้วก็ดีไซน์ของเขาก็จะล้อมรอบด้วยเพชรหนึ่งชั้นนะครับผมสวยงามเลยนะครับผมดีไซน์โดยรวมก็เป็นทรงแบบนี้นะครับผมทรงนี้สามารถใส่ติดตัวได้เลยนะครับขนาดของก้านแหวนเป็นก้านเสมอกันรอบวงนะครับวงนี้ประดับด้วยเพชรทั้งหมด หกสิบสี่ ตังด้วยกันนะครับผมตัวเรือนแหวนเป็นทอง สิบแปด เค นะฮะน้ำหนัก สามจุดเจ็ด กรัมนะครับขนาดแหวนมาด้วยไซส์ ห้าสิบเอ็ด นะครับผมนะใครที่ชื่นชอบชิ้นงานก็สามารถแจ้งปรับไซส์กันได้นะครับเวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็น่ารักสวยหวานแบบนี้เลยนะครับ เป็นดีไซน์ที่เหมาะใส่ติดนิ้วเลยนะครับผมขนาดหน้ากว้างของหน้าแหวนวงนี้ก็ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับผมถือว่าเป็นแหวนใส่ติดตัวได้สวยงามเลยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับผมก็สามารถทักถามร้านเพชรพลอยมิสุวรรณตาม ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรที่อยู่บนหน้าจอนี้กันได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมมาเป็นงานพร้อมใบ cer อีกหนึ่งรายการนะครับผม setting นี้ให้ความสวยหวานเลยนะครับผมมาเป็น G นะฮะพลอยของเขาจะ cutting เป็นทรงหยดน้ำนะครับผมในใบ cer ของสถาบัน เอส จี แอล นี้ก็ได้ระบุเป็น Natural Emerald นะครับผมก็เป็นมรกตธรรมชาตินะฮะสีเขียวนะครับผมแหล่งที่มา เป็นมรกตโคลัมเบียนะครับผมก็ถือว่าเป็นแหล่งที่ขึ้นชื่อเช่นเดียวกันนะฮะในใบ cer นี้ก็ได้ระบุน้ำหนักการ cutting นะครับผมเป็นน้ำหนักรวมทั้งชิ้นงานนะฮะจะมีขนาดไซส์นะครับผมแล้วก็การ cutting นะฮะเป็นพลอยมรกตที่ผ่านการตรวจเช็คเป็นที่เรียบร้อยโดยสถาบัน เอส จี แอล นะฮะแล้วก็ setting นี้ก็ได้ความสวยหวานเลยนะครับผมตรงกลางเขาจะทำเป็นตุ้งติ้งแบบนี้นะครับนะสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ด้านล่างสุดก็จะมีตุ้งติ้งอีกห้าช่อนะฮะก็ถือว่าเป็น setting ที่ดูดีและก็มีความลงตัวเลยนะครับที่ชิ้นนี้จะประดับด้วยเพชรทั้งหมด สี่สิบแปด ตังด้วยกันนะครับผม setting อยู่บนตัวเรือนทอง สิบแปด เค นะครับด้านหลังของจี้ก็เป็นงานโปร่งๆแบบนี้นะครับผมสวยงามเลยนะครับผมใครที่มีสร้อยคอยังตามหาจี้กันอยู่นะครับก็ลองพิจารณาจี้ชิ้นนี้กันได้เลยนะฮะตัวเรือนทอง สิบแปด เค น้ำหนัก สองจุดแปด กรัมนะครับ ขนาดจี้ในส่วนของความกว้างนะฮะก็ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะฮะแล้วก็ในส่วนของความสูงจากตุงติงถึงด้านบนนะครับประมาณสามเซนกว่านะครับผมเพื่อให้เห็นภาพผมจะเทียบกับเหรียญห้าบาทนะครับเทียบเหรียญห้าบาทก็ประมาณนี้เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจชิ้นงานนะครับผมก็อย่าลืมดูขนาดไซส์บนหน้าจอนี้กันก่อนนะครับผมเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับใน อี พี นี้เรามาจัดโปรโมชั่นเพียง สองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นจี้มรกตพร้อมใบ cer นะครับผมใครที่สนใจก็สามารถแคปรูปทักถามกันมาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมมาเป็นต่างหูกันบ้างนะครับผมคู่นี้ถือว่าเป็น setting ที่มีความสวยงามเลยนะครับผมใครที่มีเครื่องประดับที่เป็นพลอยเขียวส่องอยู่นะครับผมก็ลองจัดเซตกับต่างหูคู่นี้กันได้เลยนะครับดีไซน์ของเขาก็เป็นดีไซน์งานตุ้งติ้งเช่นเดียวกันนะฮะคู่นี้จะเป็นพลอยเขียวส่องทรงรีเจรไนนะครับผมแล้วก็ล้อมรอบด้วยเพชรหนึ่งชั้นนะฮะด้านบนจะทำเป็นเพชรแถวหัวใจนะครับผมเนี่ยสวยงามนะครับผมดีไซน์โดยรวมก็มีความน่ารักเลยนะครับผมทรงนี้สามารถใส่ติดตัวได้ใส่ออกงานก็ถือว่าสวยนะครับคู่นี้จะมีเพชรประดับทั้งหมด แปดสิบสาม ตังด้วยกันนะครับผมตัวเรือนต่างหูเป็นทอง สิบแปด เค นะฮะด้านหลังของเขาก็จะเป็นแป้นเสียบกลมแบบนี้ทั้งคู่เลยนะครับจัดว่าเป็น setting ดีเลยนะครับผมสีพลอยก็ถือว่าเป็นสีดีแล้วก็สีสวยด้วยนะครับคู่นี้น้ำหนัก สี่จุดหนึ่ง กรัมนะฮะ ขนาดความกว้างด้านหน้าต่างหูเขาก็เกือบหนึ่งเซนนะแล้วก็ในส่วนของความสูงถึงห่วงด้านบนก็สองเซนกว่านะครับผมถือว่าเป็นต่างหูที่ใส่สวยงามนะฮะถือว่าเป็นขนาดไซส์กำลังสวยเลยนะครับผมเวลาเทียบกับเหรียญหนึ่งบาทนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นพลอยที่อยู่ในตระกูลซัฟไฟร์พลอยเนื้อแข็งเช่นเดียวกันนะครับผมท่านใดที่สนใจนะฮะก็สามารถแคปรูปพร้อมราคาโปรที่อยู่บนหน้าจอนี้ทักถามร้านเพชรพลอยมีสุวรรณของเรากันได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมมาเป็นต่างหูทับทิมพม่ากันบ้างนะครับผม setting นี้จัดว่าเป็น setting ที่คลาสสิกแล้วก็ได้รับความนิยมกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าดีไซน์ของเขาก็สามารถใส่ติดตัวได้ใส่ออกงานก็ถือว่าสวยนะครับผมคู่นี้เป็นพลอยทับทิมพม่านะฮะทรงรีหลังเบี้ยนะครับผมดีไซน์ล้อมรอบด้วยเพชรหนึ่งชั้นนะครับซึ่งมีเพชรรวมทั้งหมดสี่สิบตังด้วยกันนะครับเนี่ยดีไซน์โดยรวมก็เป็นทรงแบบนี้นะครับผมส่วนแป้นเสียบด้านหลังของเขาจะเป็นแป้นเสียบดอกไม้นะครับ สวยงามเลยนะครับผมใครที่กำลังมองหาต่างหูแบบนี้อยู่นะครับผมก็ลองพิจารณากันได้เลยนะครับตัวเรือนต่างหูเป็นทอง สิบแปด เค นะฮะน้ำหนัก สี่จุดหนึ่ง กรัมนะครับ ขนาดความกว้างด้านหน้าต่างหูก็ประมาณเกือบหนึ่งเซนนะครับผม ในส่วนของความสูงก็หนึ่งเซนพอดีเลยนะครับผมจะออกเป็นทรงรีนะฮะสวยงามเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจรับไปเลยในโปรโมชั่นคลิปวันนี้นะครับผม สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็น setting ดีเลยนะครับผมท่านใดที่สนใจก็สามารถแคปรูปกันได้เลยนะครับ รายการต่อไปนะฮะเรามาดูงานคลาสสิกอีกดีไซน์หนึ่งนะครับผมซึ่งดีไซน์นี้ก็ไม่ได้ว่ามีมาบ่อยๆนะครับผมนานๆจะได้มาสักทีนะฮะเป็นสร้อยข้อมือครึ่งหน้านะครับผมดีไซน์โดยรวมของเขาก็จะเป็นทรงแบบนี้นะฮะตรงกลางเขาจะประดับด้วยทับทิมนะครับผมเป็นประดับเป็นทับทิมคู่แบบนี้นะฮะแล้วก็คั่นด้วยเพชรนะฮะซึ่งสร้อยเส้นนี้เขาจะใช้เพชรเหลี่ยมกุหลาบนะครับผมก็เป็นงานคลาสสิกนะครับผมสวยงามเลยนะครับผมเม็ดพลอยเป็นทรงรีหลังเบี้ยทุกเม็ดเลยนะครับผมแล้วก็เป็นสีเสมอกันด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่ได้ดีไซน์นะครับผมได้ความคลาสสิกนะฮะด้านหลังของสร้อยเขาจะเป็นงานเปิดโปร่งแบบนี้นะฮะชิ้นงานเขาจะเป็นสายเลสนะครับผมแล้วก็เป็นลิ้นล็อกมีหนวดกุ้งล็อกกันร่วงอีกหนึ่งชั้นนะฮะเนี่ยตัวล็อกก็จะเป็นลิ้นล็อกแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นตัวล็อกจากด้านบนนะครับผม ก็เป็นงานคลาสสิกนะครับผมเส้นนี้เป็นตัวเรือนทอง เก้า เค นะฮะน้ำหนัก สิบเอ็ดจุดเก้า กรัมนะครับผมขนาดความยาว สิบห้า เซนติเมตรนะครับเวลาสวมใส่ขึ้นแขนก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่สวยงามและก็มีความคลาสสิกเลยนะฮะ ใครที่ชอบงานรุ่นนี้อยู่นะครับผมลองพิจารณากันได้เลยนะครับขนาดความกว้างของหน้าสร้อยก็ประมาณหนึ่งเซนนะครับผมจัดว่าเป็นสร้อยข้อมือที่ใส่สวยงามกันได้เลยนะครับ โปรโมชั่นวันนี้นะครับผมถือว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษแล้วนะครับท่านใดที่สนใจก็ลองพิจารณาชิ้นงานกับราคาที่ผมมาจัดโปรโมชั่นได้เลยนะครับ รายการต่อไปเรามาดูสร้อยคอกันต่อนะครับผมเส้นนี้ถือว่าเป็นชิ้นงานที่สวยงามเช่นเดียวกันนะครับผมพลอยเจรไนนะฮะเป็นสีเขียวอมเหลืองนะครับผมเส้นนี้จะเป็นพลอยเพริดอตนะครับผมเป็นสีเขียวอมเหลืองสวยงามนะฮะแล้วก็ยังเป็นสีเสมอกันทุกเม็ดด้วยนะครับดีไซน์ของหน้าสร้อยจะออกเป็นทรงสังวานแบบนี้นะฮะตุ้งติ้งประดับด้วยหนึ่งเม็ดนะครับจัดว่าเป็น ดีไซน์งานที่ให้ความคลาสสิกเช่นเดียวกันนะฮะสายสร้อยจะเป็นลายโซ่รอบเส้นนะครับผมแล้วก็จะมีห่วงทดมาด้วยสองจุดด้วยกันนะครับผมตรงสังวานที่ประดับพลอยเป็นตัวเรือนทอง สิบแปด เค นะฮะส่วนที่เป็นสายสร้อยที่เป็นลายโซ่นี้เป็นตัวเรือนทอง เก้าหกห้า นะครับสวยงามเลยนะครับผม setting นี้ก็สามารถใส่ติดตัวได้เช่นเดียวกันนะครับน้ำหนักเส้นนี้ หกจุดสาม กรัมนะครับผมขนาดความยาว สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมก็เป็นขนาดความยาวตรงปลายสุดนะฮะในส่วนที่ทดห่วงตรงนี้เป็นความยาว สิบหก นิ้วนะครับชิ้นงานที่สามารถใส่ได้ทั้งสองขนาดเลยนะครับผมจะใส่ สิบหก นิ้วก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่ใส่สวยนะครับ ขนาดช่วงที่ประดับพลอยนะครับผมก็เกือบเกือบห้าเซนครึ่งนะครับผมก็ถือว่าเป็นขนาดใส่สวยได้เลยนะครับผมใครที่กำลังมองหาสร้อยคอใส่ติดตัวอยู่นะครับผมก็ลองพิจารณาชิ้นนี้กันได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมเรามาส่งท้ายคลิปกันด้วยสร้อยคอสวยงามเส้นนี้นะฮะ setting ของเขาก็ถือว่าเป็น setting ที่เน้นความสวยงามแล้วก็ได้ความหรูหราไปด้วยนะครับผมเป็นสร้อยคอพลอยเขียวส่องนะฮะเนี่ยผมให้ดูดีไซน์โดยรวมก็เป็นทรงแบบนี้เลยนะครับใครที่ชื่นชอบงานพลอยเขียวส่องนะฮะก็ลองดูรายละเอียดชิ้นงานของสร้อยเส้นนี้กันได้เลยนะครับ การดีไซน์ของเขาก็ถือว่าเป็นงานดีไซน์ที่มีความปราณีตนะครับผมสายสร้อยจะทำเป็นงานสองสีแบบนี้นะฮะเนี่ยเป็นสายเลสรอบเส้นเลยนะครับผมชิ้นงานมันด้วยลิ้นล็อกและก็มีหนวดกุ้งล็อกกันร่วงอีกหนึ่งชั้นนะครับ สวยงามเลยนะครับผมสีพลอยจะเป็นสีเสมอกันทุกเม็ดเลยนะครับผมตรงนี้เขาจะทำเป็นตุงติงนะฮะ ถือว่าเป็น setting ดีเลยนะครับผมเส้นนี้เป็นพลอยเขียวส่องทรงรีเจรไนนะครับผมประดับด้วยเพชรทั้งหมดหนึ่งกะรัตเก้าสิบตังค์นะครับผม setting อยู่บนตัวเรือนทอง สิบแปด เค นะฮะน้ำหนัก ยี่สิบห้าจุดสาม กรัมนะครับผมน้ำหนักก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมขนาดความยาวรวม สิบหก นิ้วนะครับ สวยงามเลยนะครับผม เวลาดูด้านหลังของสายสร้อยก็เป็นงานเปิดโปร่งแบบนี้นะครับ ก็มีรายการเดียวเท่านั้นเองนะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับก็ลองพิจารณาชิ้นงานกับราคาโปรที่อยู่บนหน้าจอนี้ทักถามร้านเพชรพลอยมีสุวรรณของเรากันได้เลยนะครับ